คำว่ามรสุมมาจากไหน เปิดที่มาชื่อลมประจำฤดูสองชนิดของไทย ภาพ กรุงศรีอยุธยาท่ามกลางพายุโดยฟานเดอร์อาเป็นภาพมุมกว้างที่มองจากหมู่บ้านวิลันดาของฮอลันดา คำว่ามรสุมลมประจำฤดูของประเทศไทยคำนี้มีที่มาจากไหน คำศัพท์ในข่าวพยากรณ์อากาศที่มักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ได้ยินได้เห็นตลอดทั้งปีนั่นก็คือคำว่า มรสุมหรือลมประจำฤดูของประเทศไทยซึ่งมีอยู่ด้วยกันสองชนิดคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ มรสุมเกิดจากความแตกต่างกันระหว่างอุณหภูมิพื้นทวีปกับพื้นสมุทร ในฤดูหนาวอุณหภูมิพื้นทวีปเย็นกว่าอุณหภูมิของน้ำในพื้นสมุทร อากาศเหนือพื้นสมุทรที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจึงลอยตัวขึ้นสู่ด้านบน อากาศเหนือพื้นทวีปซึ่งเย็นกว่าก็จะไหลไปแทนที่ ทำให้เกิดเป็นลมพัดออกจากพื้นทวีป เรียก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เกิดขึ้นประมาณกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ทางกลับกันในฤดูร้อนอุณหภูมิพื้นทวีปร้อนกว่าอุณหภูมิของน้ำในพื้นสมุทร อากาศเหนือพื้นทวีปที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจึงลอยตัวขึ้นสู่ด้านบน อากาศเหนือพื้นสมุทรซึ่งเย็นกว่าก็จะไหลไปแทนที่ ทำให้เกิดเป็นลมพัดเข้าหาพื้นทวีป เรียก มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เกิดขึ้นประมาณกลางเดือนพฤษภาคมจนถึงกลางเดือนตุลาคม คำว่ามรสุมแท้จริงแล้วไม่ใช่คำไทยแท้แต่คำนี้เพี้ยนมาจากคำว่าเมาซิมหรือเมาซ้ำในภาษาอาหรับซึ่งแปลว่าลมประจำฤดู ภาพ กรุงศรีอยุธยาท่ามกลางพายุโดยฟานเดอร์อาเป็นภาพมุมกว้างที่มองจากหมู่บ้านวิลันดาของฮอลันดา ต้นเค้าอันเก่าแก่ของคำนี้ได้รับการบัญญัติโดยอัลมัสยูดีไอ คศแปดร้อยเก้าสิบสามถึงเก้าร้อยห้าสิบหก นักประวัติศาสตร์และนักผจญภัยชาวอาหรับ ที่มีฉายาว่า เฮโรโดตัสแห่งอาหรับ Herodotus of the Arab ซึ่งเคยกล่าวถึงการใช้มรสุมสำหรับการเดินเรือระหว่างแอฟริกา อาหรับอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มรสุมจึงเป็นที่รู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดีของชนชาติต่างๆโดยรอบมหาสมุทรอินเดียจนเมื่อโปรตุเกสชาวยุโรปชาติแรกเดินทางมายังดินแดนแถบนี้ พวกเขาก็ต้องอาศัยมรสุมสำหรับเดินเรือเช่นกัน พวกเขาจึงรับเอาคำว่าเมาซิมไปใช้เช่นเดียวกันนั่นคือคำว่ามอนคาว และคำว่ามรสุมในภาษาอังกฤษก็ใช้ว่ามอนซูนซึ่งทั้งมรสุมมอนคาวและมอนซูนก็ต่างมีที่มาจากภาษาอาหรับเมาซิมนั่นเอง แล้วมรสุมในดินแดนประเทศไทยมีบันทึกไว้ในเอกสารโบราณอย่างไรบ้าง ซีมงเดอลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์แห่งกรุงศรีอยุธยา บันทึกถึงมรสุมเอาไว้ว่า มรสุม ฤดูหนาวของสยามนั้นเป็นหน้าแล้งอากาศแห้ง และฤดูร้อนของสยามฝนตกชุกไม่เป็นที่น่าสงสัยเลยว่าบ้านเมืองในเขตโซนร้อนนั้น คงจะไม่เป็นที่น่าอยู่อาศัยเป็นแน่ ดังที่คนโบราณเชื่อกันว่าถ้าปราศจากเสียซึ่งเทวานุภาพอันประเสริฐนี้ โดยบันดาลให้ดวงอาทิตย์นำมาซึ่งเมฆและฝน แอละลมก็พัดมาอยู่มิได้ขาดจากทางขั้วโลกใดโลกหนึ่งเป็นนิจสิน ในขณะดวงอาทิตย์โคจรไปสถิตอยู่ในฟากตรงกันข้าม ฉะนั้นในฤดูหนาวของสยามดวงอาทิตย์อยู่ทางทิศใต้ของเส้นศูนย์สูตรหรือแถบขั้วโลกด้านอันตาร์กติคอ ก็จะมีลมเหนือพัดโชยมาทำให้อากาศเย็นสดชื่น ในฤดูร้อนเมื่อดวงอาทิตย์สถิตเหนือเส้นศูนย์สูตรคือตะวันตรงหัวของชาวสยาม ลมทิศใต้ก็จะพัดผ่านมาชักให้ฝนตกติดต่อกัน หรือว่ากันอย่างที่สุดฤดูกาลก็ได้เปลี่ยนเป็นหน้าฝนไป จนทำให้คนเป็นอันมากสนเท่ว่าควรจะเรียกหน้าฝนว่าเป็นฤดูหนาวของสยามได้ดอกกระมัง อาการที่ลมประจำโลกเป็นอยู่เช่นว่านี้แลที่ชาวปออนตุเกตเรียกว่า มองเซา มอนคาว แล้วเรานำมาใช้เรียกมูซอง มูคอนสโมชันเนสแอริส ตามที่โอโซเรียสหลวงพ่อมาฟอเฟ่เรียกและข้อนี้เองเป็นสาเหตุทำให้เรือกำปั่นเข้าถึงสันดอนปากน้ำสยามได้โดยยาก ในระยะหกเดือนที่มีมรสุมพัดมาจากทิศเหนือ และยากที่จะออกจากปากน้ำในระยะหกเดือนที่มีมรสุมพัดมาจากทิศใต้ ภาพ แผนที่สยามตีพิมพ์เมื่อคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ มรสุมจึงเป็นลมประจำฤดูที่สำคัญต่อการเดินทางและการค้าขายของดินแดนแถบนี้มาตั้งแต่อดีต สอดคล้องกับบันทึกของนิโกลาแชแวสบาทหลวงฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จพระนารายณ์อีกเช่นกัน ที่กล่าวถึงความสำคัญของมรสุมไว้ว่า ฤดูที่มีลมพัดมาจากทางทิศใต้นั้น เป็นฤดูที่อำนวยประโยชน์แก่การเดินเรือเข้ามาสู่ท่าเรือในประเทศสยามมาก ซึ่งถ้าขาดลมนี้เสียแล้วลางทีจะต้องลอยลำอยู่กลางทะเลตั้ง สองถึงสาม เดือนโดยที่ยังเข้าฝั่งไม่ได้